อันนี้ เป็นทะเลของ ลินดาว ลินดาวอินเซนลินดาวนี่ในเยอรมันนี่มีอยู่สองที่ ทำให้เราเนี่ยลงรถผิด เมื่อวานนี้ไปลงลินดาว หรือติ้น มันจะลงก่อนสถานีหนึ่ง เจ้าหน้าที่ของรถไฟเขาก็บอกว่าลงผิด ให้ต่อมาอีกสถานีหนึ่งเป็นลินดาว อินอินเซน อันนี้เป็นประภาคาร เป็นประภาคารของ ของเมือง เป็นทางออกทะเลตอนนี้เป็น เป็นอ่าวที่เอาเรือนำเที่ยวเข้ามาจอด
มีพาเหรดด้วยอ่ะ มีเดินพาเหรดด้วยเดินไปเลยเดินไปเลยเดินไปด้วยกัน
อ่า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 
มีเดินพาเหรดด้วยเดินไปด้วยกัน
อ่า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  ยกแขนแล้วเมื่อยมาก
อ่ะเดินไป เดินไปเดี๋ยวถ่ายให้ ได้เห็นนะตัวหนังสือบ้างไหมอ่ะ ตัวหนังสือได้เห็นบ้างไหมอ่ะ โอ้ชอบดอกไม้ดอกไม้สวยมากอ่ะ เอ๊ะทรงอะไรอ่ะไม่เข้าใจ
ดอกไม้สีม่วงกับสีขาว
เออคืออะไรยังไม่รู้เลยอ่ะ นี่ดอกไม้เขาสวยงามนะคุณ เขาจัดอ่ะ แล้วดูคนนั่งทานอาหารกันเต็มไปหมดเลยอ่ะ แล้วข้างหน้านู้นก็ยังมีอะไรนะ เป็นรูป อะไรสีแดงๆสิงโตนั่งเหรอ ไม่เห็นเมื่อวานนี้ว่าจะถ่ายคุณ ถ่ายไม่ได้เลยอ่ะ เตียเมื่อวานพอมาถึงเนาะ มันอะไรหมดอ่ะ หรือไงจำไม่ได้ โทรศัพท์ถ่ายไม่ได้เลยคุณ พอมาวันนี้พอได้อยู่เพราะว่าเราซื้อมา ปกติเขาขายแค่ สิบสาม สิบสามยูโรเนาะ เราไม่มี เงินของเยอรมันไง มีแต่ฟรังของสวิส เขาก็รำคาญเขาก็เลยบอกว่าอ่ะเอางั้นเงินฟรังมา จากสิบสามยูโรอ่ะเขาเอาเราไปยี่สิบห้าฟรังอ่ะเราก็ไม่รู้ว่ายี่สิบห้าฟรังกับ กับว่า ไม่รู้ว่าฟังเท่าไหร่ไง ไม่ไม่รู้เลย ไม่มีข้อมูลคุณ มาแบบนัวๆมั่วๆ อันนี้คือรูปนะ ที่เขาจะให้ดูเกี่ยวกับ นี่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 เขามีเขียนด้วยนะ แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าคืออะไร อันนี้Lindauเนี่ย ที่เราอยู่ตรงนี้แหละ ตอนนี้เรามาอยู่ที่นี่ ไอ้พอดีคุณตูมตามมาเจ้าของร้านไทยอะเนาะเขาก็เห็นว่าเราอะไปจองสถานที่ที่มันไม่ไม่เหมาะอะเขาก็เลยให้เรามาอยู่ที่บ้านที่ลูกของเขาอะเขาเช่าไว้ แล้วลูกเขาไปเรียนหนังสือ ไอ้บางทีก็กลับมานอนที่บ้านนี้ พอดีช่วงนี้เขาไม่ได้กลับไง เขาก็เลยให้เรานอน เราก็บอกเขาว่าให้คิดค่า ค่านอนมาแล้วกัน เราเรายอมเสียเพื่อเราจะได้สบายใจไง อ่ะอ่ะเนี่ยคุณ ถ้าใครแปลได้ก็ช่วยแปลหน่อยเขาเขียนว่าไงไม่รู้เนี่ย นี่นี่คือประภาคารนะ สมัยนู้นนะหนึ่งเก้าศูนย์เก้านะ